สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ
วันนี้
เฮ้ย
มาบอกกันแล้วเราไม่พูดอะไรมากคือวันนี้เป็นมองทีมสีเขียวนี่โอเคไม่มีอะไรมากเลยนะครับ
เฮียอะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยระเบิดตัวอย่างรวดเร็วนะ
โอ้ยคำแตก
โอเค นี่อยู่กับใครมั่งครับ
โอ้นึกว่า
โอ้วันนี้ก็อยู่กับ ใครวะ
อยู่กับใครวะ
หัวเหม็นเฮ้ยออกดิ
ใครวะ
อยู่กับ
โอเควันนี้ก็มี
สวีสวัสดี
โอเควันนี้ก็มีจิมซ่าบ้าพลังครับกับน้องเฟรมซ่า กับน้องเฟรมซ่าไข่ไม่มีนะ
บ้าไปละ โอ้ว่าเขาบ้าไปละ
แต่แล้วก็เชนอีโยงอีเปรตนะครับ
โอ้ย
โอเคแล้วก็อีกคนนึงคือ
เรียก
โอเอสเกมเมอร์ชอบกินปลาเป็นอาหารนะ
เฮียอะไรวะ
เฮ้ยใครมาวะ
เฮียอะไรวะ
ร่างไอวินเลยนะ
ออกไป
แล้วชอบกินปลาเป็นอาหารนะ
ใครถึงกลางแล้ว
โอเคมึงรีบต่อไปเลยรีบต่อไปเลยรีบต่อไปเลย
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยอยู่ปิดเตียงหน่อย กับเขา เดี๋ยวค่อยไปบุก เอาให้รองเท้ามันสองข้างเพื่อ
ทำ
ถึงกลางละ
เนี่ยตาสุดท้ายแล้วครับ
กล่อง
เอ้ยเดี๋ยวเหี้ยฮึบฮึบ
ออกดาบไปแท่งหนึ่งอ่ะพี่ยิม
เอ้ยช่วย
ไอ้กลัวเองไหม
ปิดหน่อยดิ
เย็ดกลางคนแรกว่ะมากลางคนแรกว่ะ
เก็บ มึงปิด โอเคมาเดี๋ยวกูปิดช่วยเดี๋ยวช่วยปิด
โอ้โหทิ้ง น้องเฟรมทิ้งยาวเลย
ชิกู เอ้ยเพชรเพชรเพชร
เฮ้ยน้ำเงินมาน้ำเงินมา
มัน
น้ำเงินมา ไปทุบน้ำเงินเลยน้องเฟรม ซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้เชี่ยกูเฝ้าคนเดียวอย่างนี้ไหมเนี่ย
อ๋อมันไปละบล็อกหมด
เฮ้ยเหี้ยตัวสีเขียวเหี้ยตกใจหมด
ขึ้นไปไงวะ
ไอ้สีนี้บอกเลยว่าทุบเตียงโคตรง่ายอ่ะ ไอ้ด่านนี้ไม่ใช่สีนี้ดิ นี่ นี่
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวดิไม่มีใครเฝ้าเตียงที่บ้านเลยเหรอวะ
กูเฝ้าอยู่
มี สองคนอยู่เนี่ย
เฝ้าอยู่ ปิดได้ด้วย
มีสองคน
เราไปเล่นเก็บทองก่อน เก็บทองอยู่ เอาชิบหายจำทางกลับบ้านไม่ได้เอ้ยแดงมาแดงมาแดงมา ลูกเฟรมแดงมาอยู่หลังพี่ช่วยหน่อย
เอาแดงมา
ตบมันตบมันเนี่ย
เอา
ได้ทองกลับมาสี่ก้อนเอาน้องเฟรม
ไม่วิ่ง เอ้ยสีก็พอดีเลยเมาธนูไหมกูนี่
เดี๋ยวดิใจเย็น
กูถนัดธนูเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิ๊บเป็นคนตามลงมาเลย โอ้โหลมนะลมตามหลังมา
เหี้ยอะไร
เอาทองไว้
มาจิม
เดินเดินว่าวเมื่อกี้
<laughs> พี่นึกว่าน้องหลบทางให้พี่
กูมีธนูกันเลยตอนนี้
เออเนี่ยกูมีธนูแล้วตอนนี้
กูไม่มีอะไรเลย
กูมีดาบชาร์ป10 แล้ว
มีแต่ขยับรอยยิ้มเนี่ยพี่
เพราะว่าจิมซ่าบ้าพลังนี่
ดูมัน
โอ้ย
โคตรบ้า
ขอเหล็กหน่อยมานึง
เดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ไว้ก่อนดาบเลเวล1ไอ้จิมเอาดาบเลเวล1ไปบ้างนะได้ป้องกันด้วย
เดียวแต่ เขาไม่ใช้ดาบเขา สายวิ่ง
เอาถ้ามึงสายวิ่งเอา
เองเป็น
มึงงั้นมึงนะ
แม็กโทมัสเลยอ่ะ
มึงเอาไม้ทุบก็ได้มันทุบ ประเด็นสัตว์
เอ้ยมันมา
สติ๊ก
มันมา ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวรู้แล้ว
เฮ้ยเจนขอเจน
เรา เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวมันลืมเอาไปนี่
นี่เหล็กอยู่ที่เขา7ก้อนนี่
เอ้ยเดี๋ยวมึงเรียกบล็อกมาเยอะๆหน่อย
ทำเลยเองทำชุดเลยทำชุดเลยทำชุดเลยทำชุดกับดาบไว้ในกล่องน้ำเผื่อมันบุกมา
ชุดใส่ไว้ในกล่องนะ
เฮ้ยกูทำว่าทำทางให้สวยๆดีกว่า
มึง
ไม่สวยด้วยนะไม่ใช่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 สวย
เอ้ยมึงเอาไอ้บล็อกมาหน่อยนี่กูจะต่อขึ้นไปด้านบนแล้วก็ต่อขึ้นไปเอาทอง
ๆโอเคเยี่ยม
ได้เดินง่ายกว่ามันได้ไม่ต้องถูกยิงอะไร
ไปเอากล่อง ไปเอากล่องได้เดี๋ยว
มึงเอาบล็อกมาให้กูเยอะๆเลย
จะเอาบล็อกให้ ไงวะก็เดี๋ยวแย่งหมดเลย
โหชุด มึงเก็บไว้เป็นระเบียบหน่อย เก็บไว้จัดแต่งระเบียบเอง
โอ้ยจัดแต่งระเบียบอยู่ได้มันมาทุบบ้านแล้วทำเผื่อ
เหมือนตอนนั้นแหละไม่ได้แข่งกัน <laughs> ที่ไอ้ตาลมากับเรา
เก็บมาเลยมาเลย
โอ้ย ซักผ้าแป๊บ
โอเคเอา <laughs> เหมือนกูไหม
ก็เขาพูดเรื่องมึงอยู่ไง
ผ้าเหมือนกูไหม
โอ้ย
สักภาพแป๊บเดี๋ยวมาตุ้ม เฮ้ยชิบหาย
พอมันมามันก็ไม่ได้ทุบไอตาเลยทุบแต่เขา
เกมมา
โอ้ย
กูทำทางก่อน
โอเคแล้วเดี๋ยว ไหวไหมใครนั้นน้องเฟรมด้วยวะ น้องเฟรมบุกสีฟ้ามาน้องเฟรม น้องเฟรมเร็วเร็ว
โอ้ บุกกันแล้วเราอยู่ฐานคนเดียว
เนี่ยกูอยู่ด้วยนี่
น้องเฟรมมันทำเป็นกำแพงเมืองจีนว่ะ เอาไงดีวะ
เราก็ทำมั่งดี
ก็เดิมชอเดิม เฮ้ยน้องเฟรมถูหลังด้วยอย่าลืมดูนี่ ไปนะน้องเฟรมทางนี้มันทำเป็นกำแพงเมืองจีน
อ่ะ
นี่ขุดได้หมดเลยขุดร้อนหมดเลย
กำแพงเมืองเย็นอ่ะ
วัด
เอ้ยเหลืองมาเหลืองมาเหลืองมา
เฮ้ยมึงอย่าตายด้วย
อะไรมึงเหลืองมาเหรอยิงธนูแม่งเลยสัตว์
เอาเหี้ยวิ่งเลย
มีเรื่องอ่ะมีเรื่อง
มีเหลือง
ยิงธนูแม่งเลยสัตว์
มีเรื่องอ่ะ
ไอ้จิมเอาบล็อกมาด้วยไหน
อุ้ย
เอ้ยน้ำเงินมาน้ำเงินมา
มันดับไฟเร็ว
ไอ้จิมเอาบล็อกมาหน่อยเร็วๆจิมไปเอาบล็อก
บล็อกอยู่ที่เราไปนึง
จิมเอาไม้หมดเลย
วิ่งกลับไปเอาก่อน
ชิบหายสีแดงดับไฟแล้วเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวกูดูว่ามีใครต่ออ้อมมาไหม
ธนูไฟแล้ว
เหมือนมันจะวิ่งตรงมาบ้านเราแล้วว่ะ
สีแดงธนูไฟแล้วเนี่ย
เออจิมมึงเอาบล็อกมาให้กูด้วย
เอ้ยสีแดงมันมีการต่ออ้อมด้วยโอ้ยโอ้โหโคตรแรงบอกตรง
โอ้ตกใจนึกว่าใคร
สีแดงแม่ง
น้องเฟรมเอง
เฮ้ยตาย
ก็ลอยครับ
ไม่ธนูกับดาบกูอ๋อฝาก น้องเฟรมมาช่วยหน่อยเหรอตรงกลางนี่
เอาตกตายโง่มึง จิมอยู่ไหนไหนบล็อก
ใคร แล้วแกอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ด้านบนนี่
ฮึบ
กำลังไป
ไอ้เชี่ยแดงแม่งแดงคุมบนเลยว่ะ
เฮ้อ
นั่นไงกูว่าแล้วมึงโดนยิงแดงคุมบนเลยเฮีย
อย่า แดงมันดับไฟแล้ว
เอาเชน บล็อก
โอเคมา
ทั้งหมด
โอ้โห
เดี๋ยวกลับ
เอ้ยโอเคเดี๋ยวมันยิงแล้วมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
ไปเฝ้าบ้านต่อ
รู้แล้วกลัวอะไรไปอย่างเดียว
ยิงมาแล้วเหรอไอ้ใครได้ไปล่อมันทีจะต่อบล็อกไอ้นี้
โห
ต้องเป็นไม้ซ่าบ้าพลังแล้วไม่ใช่
อย่างนั้นต้องจิม เดี๋ยวจิมไปล่อเอง
โอ้โหใครมาทิ้งขยะตามทางเลยวะ
ไอ้จิมมึงถอดชุดให้หมดนะแล้วก็โมไม้หนังสติ๊กแบนไอ้ใช่ไม้หนังสติ๊กไอ้ที่กูโดนยิง
แทงไม้แฮร์รี่พอตเตอร์นั่นแหละ
เออแท่งไม้แท่งไม้แท่งไม้
สีแดงแม่งโหดว่ะ
โหดโหดสีแดงโหด
สีแดงมันคุมก่อนเว้ยมันแบบอยู่นานกว่าสีเรา
นี่ไกลจบเลยตาสุดท้าย
ฮึบเฮ้ย
อือ อือ อือ
เดี๋ยวแลกบล็อกไปให้เชน
อุ้ยยุบมาโดนนะโดนนะเอาชุบโอ้โหตายตายตายเหี้ยตาย
เดี๋ยว
เอ้ยตายตายตาย
ชุดในกล่องนี้นะ
โอ้โหเหี้ย
เอาชุดของเขาไปใช้ก่อน
เดี๋ยวกูขอเก็บอีกก่อนขอเก็บกล่องก่อนขอเก็บในกล่องก่อน
เอ้ยชินเอาบล็อกไปนี่เอาบล็อกไป
ได้โอ้โหบล็อกโคตรเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวขอเก็บในกล่องก่อนแล้วก็
โอ้ไม่คิดจะปิดเตียงเลยวะ
ไม่คิดจะเน็กกันหน่อยนะเหรอ
โอเคเอ้ยใครได้กันหน่อยเดี๋ยวกูจะไปต่อบล็อกเดี๋ยว
เอานึกว่าจะให้เขารอ
ต่อกันนะกันนะ
เดี๋ยวไปเก็บทองก่อนวิ่งไปเก็บทอง
เออมึงก็ล่อขึ้นไปด้านบนนะกูจะต่อบล็อกแล้วก็ดูด้วยว่าใครมา
แล้วใครทิ้งเหล็กไว้กลางทางวะน้องเฟรมอุ้ยอุ้ยมันมา
นั่นไปล่อสีแดงหน่อย
มึงอีกแล้วเหรอ
โอ้โหกูตายเลยเห็นไหม
มันยิงอะ
เหี้ยมันยิงแค่ 2-3 ทีกูก็ตายแล้ว
โอ้ยมันยิงมาว่ะน้องเฟรม thank you ที่บังกระสุนให้ ทำไมน้องเฟรมเงียบ
ตัวอีกแล้วอ่ะ
ไม่เก็ต
ใครได้ไปล่อสีแดงหน่อย กูจะได้ต่อบล็อกไปตรงนู้นเนี่ย
ไป รอด้านล่างเหรอ
เออ
เฮ้ยน้ำเงินมา
เฮ้ยสีฟ้า
นี่เฮ้ยน้ำเงินไอสัตว์ทำไร
โอเคโอ้ชอเดม
ทำไร ทำไรทำไรเออ
โอเค
ตายใครยิงธนูวะไม้หรือว่าน้องเฟรม
เรานี่เรา
มันเดินทางลำบาก
ชอเดมชอเดมทางไกลไหมเนี่ย
เอ้ยลืมแลกอาหารว่ะ เหลือ2หลอดแล้ว
เฮ้ยแดงโอเคแดงหายไปแล้วด้านบน
เออเอารองเท้าดีกว่านะจ๊ะ
ต่อแล้ว
ยังไงดีวะยังไงดีวะยังไงดีวะ
กรอเขามีใครเอาไปยัง มีแล้ว ไม่คิดจะเหลือให้มั่งเลยครับ
ไม่คิดจะเลือกกันหน่อยเหรอ โอเคกูต่อถึงแล้ว
มาเลย
กำลังไปรอว่า กำลังไป support
เฮ้ยโอ้โหเป็น
กูชิดอยู่ตอนนี้
taser อีกแล้วเมื่อกี้
แอบอยู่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 
I am taser ไหมล่ะเนี่ย
ปึ๊บ
สีแดงก็โหด
แกงแพงครับกินส้ม
เอ้า
โอ้ยไม่ใช่ทีมเราจะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
เราทีมเขียว
โอ้ทีมเขียว
ใจเย็นใจเย็น เล่นตามเมื่อกี้แล้ว
ติดกับรอบที่แล้ว
โกทองโกทองแป๊บ
แดงอยู่บนแดงอยู่บน
โอเคกูได้ทอง
เฮ้ยเหลืองเหลือง AFK ว่ะ
ดีเพื่อนกูได้ทองนะ
เฮ้ยเหลือง AFK AFK ก็สวยดีครับ
แดง แดงอยู่บนแดงอยู่บน
โอ้มันยิงกูแล้วโอ้ย อู้ทิ้ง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 โอ้โหดีที่กูทิ้งทองไม่ทัน ไอ้สัตว์
โอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเป็น
ดีที่กูทิ้งทองไม่ทันไอ้เหี้ย
taser แล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยใจเย็นโอ้ย
ยี่น้องฟิล์ม
เฮ้ยนะว่ะ
ทองโอเคนี่ทองนี่
เหลืองจบแล้วเหลืองหมดแล้วเหลืองหมดแล้ว เย้
เหลือศึกแดงเขียวแล้วก็น้ำเงิน
แดงเดือดโอ้ไม่ใช่
เยอะแม่
กำลังเก็บทองอยู่
เราปิดตรงคนแล้วโจโฉนี่มัน
ขี่เก็บทองเสร็จแล้วแต่ทางกลับบ้านน่ะ หาทางกลับบ้านไม่เจอ
ชิบหาย 0.5ว่ะ
เฮ้ย เอ้าแล้วไหนบ้านเราอ่ะ
ไม่เจ๊กกันหน่อยแล้ว
เอ้าชีดมารับหน่อยดิ
ไปสีแดง
เอาเจ็บไหนมึง
หาบ้านไม่เจอ
ไหมไปสีแดงไหม
ก็หามึงหาทิศทางนะ
วันนี้ไงเจอน้องเฟรมแล้ว
เออ
สีแดงมันฟาร์มสบายเลยว่ะมันอยู่ข้างๆนี้
อีก แล้วแดงหายหมดยัง
โอ้ เขาเรียกว่าแดงเดือดครับ
ศึกแดงเดือดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาผิดทางว่ะ โดดลงไปนี่ทองเสียเปล่าเลยนะ
เออมาเก็บทองเอ้ยทำกล่อง Ender ก่อนเนี่ยเออลืม ทำกล่อง Ender ว่ะ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเอาพวกแร่อะไรไปใส่ในนี้แล้วกัน
ทึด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  ทึดทึด
โอเคสอง
ใกล้ถึงแล้วเรา
นี่ทองใส่กล่อง Ender ไว้แล้ว
จะไปบวกกับทีมมันแล้วนี่
หนึ่งหนึ่งกันไหม
เออจิมมี่เอาถ้ามึงชอบสายหนีนะมึงเก็บแล้วก็ซื้อแครอทนะ
มันต้องใส่ perk เว้ย perk ของเมกโทมัสนั้น
อันแหละเออคือมึงเก็บซื้อแครอทนะ
โอ้ย
เดี๋ยวไม่
ไอ้ ไอ้ไม้ ดูมันเล่น
เออจิม
ลูกงี้ไปเล่นเดดบายเลยดีไหม
มึงเก็บซื้อแครอทแล้วมึงเอาทองเฮ้ยมา จิมมากูซื้อให้กันมาแครอทมึงจะ
แครอทเอาไว้ทำอะไรวะ
มึงสายหนีใช่ไหมตีกระเด็นกลับไงก็หนีต่อ
อ๋อ
เอาไปจิม
เฮ้ยขอร้องอย่ามันเห็นเถอะขอร้องอย่ามันเห็น
อยู่ด้านบน
เอาไปเอาไป
อย่ามันเห็นอย่ามันเห็นขอมันครับ
สายแครอทเลยมึง
กินได้ไหมแครอท
ตี โอ้โห
เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นเย่จบแล้ว
จัดไปเลย
โอเคกูทำกับดักแล้ว
เหลือสีฟ้าสองคนเอ้ยสีฟ้าสองคนเอง
ไปไกลๆถึงจะทิ้ง
เดี๋ยวกูทำกับดักไว้เ
เฮ้ยเหลือสีฟ้าแล้วเนี่ย
ดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันมาอุ้ยเหล็กเพียบเลยเรียบร้อยครับ
โอ้ไอเชนแย่งหมดเลย
เดี๋ยวไปเก็บไว้นี่ก่อน
แล้วใครชอบทิ้งเหล็กไว้กลางทางวะ
ใช่ชอบมันชอบทิ้งไว้กลางทางไอ้พวกเนี้ย
ไป
โอเคเดี๋ยวต่อไปก็ไปวางกับดักไอ้เชี่ยเราใครทิ้ง
เล่นมุกเลยวะ
นั่นมุกหรือเปลือกหอย
อิฐไว้ตรงนี้
ดู
โอเคตั้งนี้แล้วก็
เฮ้ยน้องเฟรมใจเย็นน้องเฟรมรอด้วยดิโอ้บวกไม่บอกกันเลยครับผม
เชี่ยกูโดนกับดักตัวเองได้เหรอวะ
ฮึบฮึบ
มีคนไปถอน
มาดีนี่มึง
มีคนไปถอน ผมเอง
อะไรวะ อ๋อน้องเฟรมใช่
เฮ้ยสีฟ้าแม่ง โอเค
เอ้ยแมปนี้ไม่มีเพชรหรอ
นี่ตุ้ม
เรียบร้อยโอ้โหไม้คนนี้ไม้ตัวเดียว
เนี่ยไปบุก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 เอ้ย
อะไรอ่ะตัวสุดท้ายกูให้มึงเลยอ่ะโคตร
ลองอาหารกันดีสัน
easy ตัวนี้
ไปด้วยไปด้วย <laughs> เดินไงเจอแล้วกำลังไปรอก่อน
เอาเลยกูให้เลย
ขอหน่อยขอหน่อย
กูให้เลยตัวสุดท้าย
มานี่มาลุมร้อนสี่คนก่อนนี้
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
มึงอย่าเพิ่งกินก่อน
นี่ตัวสุดท้ายอยู่ตรงกลางกันไอ้จิมอย่าฆ่า
มาแล้ว
มึงอย่า
มันนะ น้องเฟรมฆ่า
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งฆ่าก่อน
เอ้า ใครมาฆ่า
น้องเฟรมน้องเฟรม GG
ไอ้เหี้ย
เฟรมเฟรม
โอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเจอคลิป